คุณผู้ชมตอนนี้หลายคนก็มีคำถามอยู่เหมือนกันนะคะว่าพอหาเสียงแบบนึงแต่พอมาตรการจะออกมาจริงๆแล้วมีเสียงทักท้วงมามันอาจจะไม่เป็นไปตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้ในทางการเมืองถึงแม้ว่าจะทำให้คนที่ทักท้วงเกี่ยวกับเรื่องของงบประมาณเนี่ยพึงพอใจแต่ก็อีกนั่นแหละค่ะอะไรจนอะไรไม่จนจะใช้เส้นแบ่งแบบไหนแล้วมาตรการที่พอปรับแบบนี้แล้วเนี่ยจะทำให้เกิดพายุหมุนทางเศรษฐกิจได้ตามที่ทางเพื่อไทยตั้งเป้าเอาไว้หรือเปล่าวิเคราะห์เพิ่มเติมกันกับดรนณฤทธิ์พิศลยบุตรนักวิชาการอาวุโสจาก ที ดี อาร์ ไอ อยู่ในสายกับเราอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์ถ้าถ้าถามจากอาจารย์ก่อนพอมีการปรับลงมาในถึงถึงหลักเกณฑ์สามแนวทางแล้วเนี่ยงบประมาณที่จะใช้มันก็จะลดลงอันนี้ดูแล้วมันน่าจะเป็นไปตามที่มีการทักท้วงกันก่อนหน้านี้มากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์
ครับสวัสดีครับมันก็มันก็ตรงตามที่ทางภาควิชาการนะครับโดยเฉพาะยิ่งนักเศรษฐศาสตร์ออกมาทักท้วง นะครับว่านโยบายที่ทำเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกิดผลอย่างที่ภาครัฐตั้งเป้าเอาไว้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามผมขอขอชวนคุยนิดนึงนะครับว่า
ค่ะ
เวลาที่เราพูดถึงว่ารัฐจะทำตามนโยบายหรือเปล่านะครับผมผมมองว่ารัฐบาลนี้มีเวลาสี่ปี
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของ timing ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับคือการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ภาครัฐต้องการเนี่ยแน่นอนว่า
ค่ะ
ภาครัฐก็อยากจะทำให้มันเร็วแหละเพื่อจะได้ตอบโจทย์กับประชาชนแต่ว่าในทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยเราก็มองว่ามุมในการกระตุ้นเนี่ยมันจะดีก็ต่อเมื่อมันไปเข้าไปใน timing หรือระยะเวลาที่เศรษฐกิจชะลอตัว
ค่ะ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเกิดภาครัฐอยากจะดันเข็นไปเลยยังไงก็ต้องทำปีหน้าเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าปีหน้าเนี่ยมันเป็นช่วงที่เศรษฐกิจเราชะลอตัวหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าไปดูประมาณการของแบงก์ชาติก่อนที่ จะ มีนโยบายนี้จะพบว่าประมาณการแบงก์ชาติว่าเศรษฐกิจจะอยู่ที่ประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
เนี่ยถือว่าอยู่ในการเติบโตที่ค่อนข้างดีนะเพราะเฉลี่ยก่อนโควิดเราโตแค่
ค่ะ
สามจุดหก
ค่ะ
เพราะฉะนั้น timing มันไม่ไม่ได้
อืม
มันก็เลยนำไปสู่มุมมองนะครับที่บอกว่าถ้าจะกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงที่เศรษฐกิจบูมเนี่ย
อืม ค่ะ
ผลกระทบมันก็จะไม่ค่อยดีมากนักนะครับเพราะฉะนั้นยิ่งยิ่งแจกน้อยเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะยิ่งไปกระทบกับเศรษฐกิจไม่มากมันก็จะเป็นสิ่งที่มันน่าจะสอดคล้องครับ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าไปแจกในช่วงไตรมาสแรกหรืออาจจะเป็นช่วงต้นของไตรมาสสองในปีหน้าค่ะอาจารย์ ถึงแม้ว่าจะมีการคาดการณ์เอาไว้ว่า จี ดี พี จะอยู่ได้ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ แต่หลายๆปัจจัยในเวลานี้โดยเฉพาะปัญหาภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยก็มองได้ว่าอาจจะทำให้เป็นการเติบโตแบบที่ชะลอตัวลงต่ำลงกว่าที่คาดการณ์ แล้วประชาชนก็ยังคงไม่มั่นใจไม่มีเงินที่จะเอาออกมาใช้จ่าย แต่พอปรับหลักเกณฑ์เลือกเลือกเอาเส้นแบ่งความยากจนคนรวยคนจนว่าใครควรจะได้ในเวลานี้เนี่ยค่ะ อันนี้มันสอดคล้องกับการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือมันเป็นเพียงแค่ทางออกในทางการเมืองมากกว่าค่ะอาจารย์
คือการกระตุ้นแล้วมันจะเกิดประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนมันมีสองตัวแปรที่สำคัญนะครับหนึ่งคือเรื่องของไซส์หรือขนาดของโครงการยิ่งใหญ่มันก็ยิ่งกระตุ้นได้มากนะครับส่วนที่สองก็คือเงินมันไปลงที่ใครนะครับรูปก็คือรูปแบบการที่ภาครัฐเข้าไปกระตุ้นเนี่ยสมมติว่าภาครัฐต้องการแจกเงินนะครับ
ค่ะ
แล้วแต่ว่าคนที่รับเงินเนี่ยแบ่งออกได้เป็นสามกลุ่มก็คือคนที่ยากจนนะครับคนที่อยู่ในชนชั้นระดับรายได้ปานกลางแล้วก็คนที่มีฐานะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าทั้งสามกลุ่มนี้นะเอามาเทียบกันจะพบว่ายิ่งภาครัฐสามารถให้เงินแก่คนที่มีรายได้น้อยเท่าไหร่เนี่ยเขายิ่งเกิดการใช้จ่ายมากขึ้นเท่านั้นถามว่าทำไมเพราะว่าเขามีความจำเป็นที่จะต้องใช้จ่ายเกือบจะทั้งหมดเลยของเงินที่ภาครัฐให้แ
อืม
อื
ต่ถ้า
อืม
มอืม
มาเป็นคนชั้นกลางคนที่มีฐานะเนี่ยเขาก็จะมีแรงจูงใจที่จะจ่ายน้อยกว่านะเพราะฉะนั้นมุมในลักษณะนี้เราจึงเห็นว่าไซส์ของโครงการมันลดลงนะครับแต่ประสิทธิภาพมันมันก็น่าจะ
ค่ะ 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 ค่ะ
tailor ทางหมุนไปในทางที่ดีขึ้นเพราะว่ามันไปลงที่กลุ่มที่มีฐานะยากจนครับ
ค่ะ อืม
อืม
ค่ะอาจารย์แล้วแล้วถ้าเกิดว่ามีการใช้ตามข้อเสนอสามข้อเสนอเนี่ยอาจจะแบ่งเกณฑ์กันที่ สองหมื่นห้าพัน บ้างเงินเดือน ห้าหมื่น บ้างหรือว่าไปตามบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเลยเนี่ยทางเลือกไหนน่าจะเป็นอันที่ดูแล้วเข้าเขามากที่สุดนะคะ
คือคำว่าเขาเขาผมผมตีความไม่ค่อยถูกนะอาจอาจจะเป็นถ้าถ้าในทางวิชาการเนี่ยอย่างที่นำเรียนว่าเราไม่ค่อยอยากให้อยากให้ใช้เพราะ
ค่ะ ค่ะ
timing มันไม่ได้เพราะฉะนั้นต่อให้ใช้จริงเราก็อยากให้ใช้ที่ตรงเป้าก็คือไปยังกลุ่มคนที่ยากจนจริงๆนะครับก็คืออาจจะไปเน้นที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งตรงนี้มันก็มีมูลเหตุอยู่นะว่าภาครัฐได้มีการลงทะเบียนแล้วว่าใครที่สมควรที่จะได้รับการช่วยเหลือใช่ไหมครับเงินมันก็
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ อืม ค่ะ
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 จะเข้าไปแบบถูกฝาถูกประสิทธิภาพมากที่สุดครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วมันจะทำให้เกิดเป็นพายุหมุนได้จริงไหมตามที่ทางทางเพื่อไทยเขาหวังเอาไว้ตั้งแต่ตอนที่หาเสียงนะคะอาจารย์ถ้าเกิดว่ามันมันจำกัดมาอยู่ที่เฉพาะกลุ่มที่เขาน่าจะได้รับความช่วยเหลือจริงๆแบบนี้นะคะ
คือมันมีในทางวิชาการนะครับเรามีเราจะใช้ตัวเลขที่เรียกว่าตัวคูณนะครับคำว่าตัวคูณก็จะคล้ายๆกับพายุหมุนนะว่าเงินที่ลงไปหนึ่งบาทเนี่ยมันจะเกิดพายุหมุนขนาดไหนมันจะทำให้ถ้ามันมากกว่าหนึ่งก็แปลว่ามันหมุนมากถ้ามันน้อยกว่าก็จะน้อยนะฮะ
อาค่ะ อืม คือไปใช้จ่ายต่อกี่รอบอะนะคะอาจารย์ ค่ะ
ก็คือถ้าเทียบกับกับนโยบายตอนแรกและการที่จะแจกทุกคนเนี่ยผลการประมาณการมันอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
ศูนย์จุดสี่ ถึง ศูนย์จุดเก้า
อา อืม
ก็แปลว่าหนึ่งบาทลงไปจะเกิดพายุหมุนเนี่ยแค่สี่สิบสตางค์ถึงเก้าสิบสตางค์น้อยกว่าเงินที่ลงไปอีกอันนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้เราไม่อยากให้แจกแบบทั่วหน้า
อืม ค่ะ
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 ทีนี้ถ้ามีการเจาะลงไปในกลุ่มคนที่ยากจนนะครับผมจำตัวเลขได้ไม่ชัดแต่น่าจะประมาณ หนึ่งจุดสาม มันก็เพิ่มสูงขึ้นจาก ศูนย์จุดสี่ ถึง ศูนย์จุดเก้า มาเป็น หนึ่งจุดสาม อันนี้หมายถึงเฉพาะ
อืม
คนที่ยากจนจริงๆนะครับก็จะเห็นว่าพายุมันจะหมุนได้มากขึ้นนะอย่างน้อยนี่เราเห็นพายุมากขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่อันนี้เราคิดในแง่ของประสิทธิภาพนะครับเราไม่ได้เอาไซส์มาคำนวณเพราะเงินก็หายไปในระดับหนึ่งนะครับ
ค่ะ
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 ทีนี้ในทางเศรษฐศาสตร์ค่ะ มีคำพูดอยู่คำพูดหนึ่งว่าในโลกใบนี้มันไม่มีเครื่องมืออะไรที่จะไปเฟ้นหาคนจนได้ครบทุกคนค่ะ ถ้าโครงการนี้จะพุ่งเป้าให้ความช่วยเหลือไปที่คนที่ถูกเรียกว่าคนจน แล้วแบบนี้รัฐจะต้องหาพวกเขายังไง อะไรคือคำนิยามที่เหมาะสมว่าพวกเขาคือคนยากจนที่ควรจะได้รับเงินค่ะ
ครับคือเวลาเราพูดถึงคนจนนะครับมาเราจะมีหน่วยงานเช่นสภาพัฒน์เขาใช้เกณฑ์ที่เรียกว่าเส้นความยากจนเส้นความยากจนหลักคิดก็คือคนจะต้องมีรายได้อย่างน้อยที่จะไปซื้อข้าวซื้อของนะครับที่จะพออยู่ได้โดยที่มีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อยู่
อืม
ซึ่งเส้นตรงนี้เขาก็มีหลักวิชาการคิดว่าอยู่ที่ประมาณ สามพัน บาท นั่นก็หมายความว่า สามพัน บาทต่อเดือนถ้าใครมีรายได้โดยประมาณนะประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ประมาณนั้นก็คือใครที่มีรายได้ต่ำกว่านี้ก็จะถือว่าเป็นคนยากจน
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนคนที่มีรายได้สูงกว่านี้ก็จะถือว่าไม่ได้เป็นคนยากจนแล้วนะครับอย่างไรก็ตามภาครัฐก็มีการพยายามที่จะช่วยเหลือคนยากจนนะครับโดยการตีความให้ให้เส้นมันสูงขึ้นนะก็คือการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มันครอบคลุมไปถึงคนที่มีรายได้อาจจะสูงถึง
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งแสน บาทต่อปีก็คือเงินเดือนอาจจะเพิ่มไปเป็น แปดพัน บาทนะซึ่งกลไกตรงนี้นะแม้ว่ามันจะไม่สมบูรณ์แต่มันมีการพัฒนามาระยะหนึ่งแล้วนะตั้งแต่ตอน
ค่ะ
ค่ะ
เริ่มต้นลงทะเบียนตอนแรกที่มีการลงทะเบียนว่าใครที่ยากจนก็เข้ามาใช่ไหมครับมีการลอกตกหล่น
ค่ะ
มีการที่จะให้คนจนสามารถยื่น ร้องเรียนนะยื่นขอคัดค้านได้ว่าตัวเองยากจนนะทำไมถึงตกสิทธิ์ไปเพราะฉะนั้นพัฒนาการที่ผ่านมา ห้าหก ปีเนี่ยมันก็ทำให้ความแม่นยำเนี่ยมันเพิ่มสูงมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ค่ะ
นะครับแน่นอนมันไม่สมบูรณ์หรอกครับมันไม่สามารถที่ระบุคนจนได้สมบูรณ์แต่
ค่ะ
ในอีกแง่หนึ่งผมก็คิดว่าความแม่นยำมันเยอะขึ้นดีพอเมื่อเทียบกับการที่ถ้าเราไม่รู้อะไรเลยแล้วเราต้องไปนั่งให้ทุกคน
อืม
ห้าสิบหกล้าน
อืม
อืม
คนเนี่ยผมคิดว่าประสิทธิภาพของของงบประมาณมันจะยิ่งแย่ไปอีกนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เท่ากับว่าถ้าถ้าปรับแบบนี้แล้วน่าจะตรงประสิทธิภาพได้มากที่สุดนะคะอาจารย์
ใช่ครับ
ค่ะแล้วค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ
ดรนนริศ พิศลยบุตรนะคะ นักวิชาการอาวุโสจาก ที ดี อาร์ ไอ นะคะ ก็มองเรื่องของการปรับเงินดิจิทัลแล้วเนี่ย ก่อนหน้านี้ที่บอกว่าจะหว่านให้หมดเลยนะ แล้วงบเนี่ยมันตั้ง ห้าแสนหกหมื่น กว่าล้านบาท หลายคนก็ทวงถามกันอยู่เหมือนกันว่า เอ๊ะ สรุปจะเอางบประมาณมาจากไหน พอมามีทางเลือกที่มันอาจจะปรับคนที่อาจจะได้รับลดน้อยลงแล้วเนี่ย ตัวเลขงบประมาณที่ใช้ดีดๆกันมา มันอาจจะลดลงไม่มาก แต่อาจารย์มองว่าถ้าเกิดว่าไปให้ในกลุ่มที่เขามีฐานะ ค่อนข้างที่จะค่อนไปในทางยากจนจริงๆเนี่ยการใช้จ่ายจะได้เพิ่มมากขึ้นการที่จะเกิดตัวคูณทางเศรษฐกิจหรือที่ถ้าเพื่อไทยจะใช้คำว่าพายุหมุนเนี่ยมันอาจจะได้มากกว่าในกรณีที่ไปแจกหวานทั่วหน้าเสียด้วยซ้ำไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องหนึ่งที่มีการพยายามที่จะสานต่อกันอยู่นะคือเคาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วหรือยังก็ต้องบอกว่าไม่นะที่มาของเงินเนี่ยอันนี้ก็ยังถูกจับจ้องกันอยู่ดีนะคะสำหรับนโยบายแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทตอนนี้เนี่ยวันประชุมคณะกรรมการดิจิทัลวอลเล็ตเพื่อที่จะสรุปหลักเกณฑ์วิธีดำเนินโครงการอาจจะยังไม่กำหนดชัดแต่ถ้าประเมินจากคำยืนยันนายกรัฐมนตรีก็พูดชัดเจนเหมือนกันว่าก็คงจะไม่ถอยนะคะ
ค่ะ